อุ้ยหย่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ยังไง
ก้อยกุ้งครับสดๆครับนี่ของแท้ครับเสียงดงเดงดงเดงดงเดงอยู่คน เอา ดึงลงไปลึกเลยครับพี่น้องเอ้ยปลาช่อนครับโอ้ช่อนช่อนช่อน ช่อนครับพี่น้องช่อนช่อน สวัสดีครับพี่น้องเจอเดียวกับอีสานบ้านดอนครับพี่น้องวันนี้วันนี้อีสานบ้านดอนกับพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาอยู่หน้าลุงหลักเขาครับพี่น้อง ครับลุงหลักเขา
ดีครับ
วันนี้ มีสามเหยื่อเด้อพี่น้องวันนี้วันนี้ผมใส่เหยื่อกบน้อยเด้อพี่น้องนี่เหยื่อหวกกันแล้วครับแต่ว่าหวกมัน หางมันกุดไปแล้วเป็นตัวกบน้อยแล้วครับ ลูกหลักเขาก็ใส่เหยื่อใส่เดือนได้พี่น้อง
ไส้เดือน
เออของแท้ครับนี่ นี่ไม่ต้องใส่ร้ายใส่แบบนี้ก็ได้เพิ่นว่าหาสร้างกูอยู่ครับพี่น้องสร้างกูใส่เหยื่อเฉียดด้วยทางแค่นี้มากครับ นี่ครับพี่น้องเขางามขนาดเลยครับผมโอ้ยเขียวลืมนะครับใส่นี่แหละครับพี่น้องไม้เฮา แค่นั้นมือครับ ยังติดตามครับพี่น้องแซ่บได้นะพี่น้องเนาะ ครับติดตามเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง สร้างกูเขาก็มาแล้วอันนี้เหยื่อเฉียดด้วยพี่น้องนี่ เฮ็ดใหม่บ่เฮ็ดเก่า
เบ็ดแต่ปีกายนี่
บ่
สามปีพูนเบ็ดเขาค่อยเกษียณ
เฮ้ยว่าจะเปลี่ยนดวงกันนั่นเหรอไป
เบ็ดมาเนาะแต่ว่าเขาขี้เมียงไว้แล้ว
เขียดโม่ครับพี่น้องนี่เพิ่งวิธีการเสียบเนี่ยของสร้างกูครับ นี่ครับ
ปั๊บ
ก็มองได้มัน
ก้อนนี่ดิใต้นี่
ก็ปากของพี่น้องเด้อแต่ข้างครับ
เขาหูดัง
แวบ นั่น
มืออื่นมันบ่หลอนเขาก็ปล่อยมันครับ
อืม บ่ตายครับ กินเดียวเดียวโยนสิละนี่ ครับพี่น้อง ของผมยา ไอ้กบน้อยหัวกันกันดิเสียบเด้อ แต่เงี้ยใส่เดือนของลุงรักขามืดไปแล้วครับก็เสียบได้
ยันได้
มันหล่อนไป
ถูรถนำควัน
เอาครับพี่น้องไปครับไปเสียบเงี้ยต่อ นี่ครับพี่น้องครับ วิธีเสียบไปเงี้ยกบน้อยเลยพี่น้องเด้อ คือเงี้ยหวกกันแล้วครับแต่ว่าหวกมันมันเป็นตัวกบแล้วครับนี่ครับ ขอขานะพี่น้องเด้อ ครับขอขาครับเล็กๆนี่ ก็จะดิ้นเยอะสิแหละครับพี่น้อง รอปลามากินนะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่เพชรปูผมก็มีสติ๊กเกอร์เลยพี่น้องนี่สติ๊กเกอร์เดียวนี่ <laughs> แต่เห็นยังมันขึ้นครับพี่น้องกันเดี๋ยวไป เหลี่ยมๆครับ นี่ครับพี่น้อง อืม เอาครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาใส่เบ็ดแล้วเขาก็ขึ้นมากินเขาวอยู่ในบ้านนะพี่น้องเด้อบ้านลุงหลักเขาครับพี่น้องมื้อนี้เขาก็จะมี เมนู <laughs> ก้อยกุ้งเด้อพี่น้องคนเอ้ยกุ้งเถือกันใส่ซางโกมากครับนี่ มุงเคี้ยวคนคนละหลายเติบเด้อพี่น้องนี่ก้อยอิ่มคนละนี่สดๆเลยครับนี่ นี่ครับเครื่องเขากับเตรียมไว้แล้วครับพี่น้อง เฮ้ยมามาพี่น้องไปลูกหลักเขาจะก้อยปันกินบ่เนี่ย เดี๋ยวล่ะ เปียกน้ำทิมบ่ นี่ครับ <laughs> บรรยากาศพัดลมเลยพี่น้องวิ่งวิ่งนี่นี่ <laughs> งัวเนี่ยโอ้เย็นสบายดีครับนี่ ไม่ต้องห่วงครับนี่
พริกโลใส่มัน มันติเผ็ดโพดไป้เลย
โอ ย สดๆพี่น้องสด เอาได้ใส่ก่อน
หมักนาว
บักนาวแล้วพี่น้องครับ หมดเลยครับโอ้มันสิบ่ฟงลงดวงบ่
เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs> อีหลีแล้วเอาเอาเครื่องให้ก่อน
จังไงวะ มันต้องปรุงมันต้องปรุงจัง
ลาค่อย
เออ
นี้เนาะเอากุ้งเทลง
เออเท
ผมไม่ได้เอาฝามา
เทลงนี่แหละเทลงนี่แหละเทลงนี่แหละลงเลย
ลงแล้วแล้วมันจิเต้นแล้ว
อืม เอาข้าวคั่ว โอ้ที่ข้าวคั่วครับพี่น้องผักนาวผักนาวที่ข้าวคั่วเนี่ยคักขนาดได้พี่น้อง เห็นตรงเรียนตรงเรียนเลยคุณ
ลองเบิ่งเสลีย
สดๆครับพี่น้อง กุ้งเต้นครับนี่ กับแก้มครับพี่น้องนะกับข้าวดอกนี่
แต่ว่าบาปมัน
นี่ เอาใช่อยู่บอกพี่กัน น้ำปลาปะ ไปเลย
ใส่หอมก่อนดีกว่า
เอาหมดหรอ <laughs> เอา เอาไหนก่อนก็ได้เอา
เปลี่ยน เปลี่ยน ได้ยังก่อนเคยตัว
ของแกครับพี่น้อง กุ้งสดสดกุ้งสดสด โอ้นะเอ้ย โอ้ยกินบักหน้าน้ำลายไหลล่ะ หอมมีหอยเลย กระเทียมมาใส่บ่
ไป
ยังดิ่งน้อยเนาะ เตรียมครับพี่น้อง อัน
ลงไปเลย
ใส่กระเทียมน้ำบ่
อืม
จะตักผิด
แล้วแต่
มันนั่งกินเนี่ย บ่ได้อยู่กระบี่ได้เนาะเฮาอยู่บึงกาฬเนาะคันอยู่กระบี่บ่ได้กินเด้
หมดแล้ว
อืม
เพราะว่ากระบี่ไร้เทียมทาน
โอ้ย
ว้ายกินหยังก็กินน้ำสองแก้ว
อันนี้หอมแดงครับพี่น้อง ผักหอมแดงผักหอมแดง
ก็มี ผักแพรวว้ามใส่จวด
เนาะ
ของนี้เดี๋ยวหลังบ้าน
นี่บ่
มีแต่อึด
โอ้ยนี่แหละผักแพรว
ผมเก็บไปสร้าง ใส่โคมไปส่องเบิ่งนี่ย่างไปทาง
พูดได้ล่ะ
ทางบ้าน
นี่มองกัน เอาใบมะกรูดมานำเด้อ ใบมะกรูด
บอกว่ามันบอกให้กูพูด
จิ้ม
นะ
เนี่ย
นี่
ตัว
ซิมไปแท้
จิ้มเลยตัว
กินได้ป่ะ
บดสุ่มนะวะ
อืมสุดอีก ขาปลาแก้วกัน นี่ครับพี่น้อง สร้างโกเก็บ ใบขิงเลยพี่น้องเด้อ เก็บผักมาตื้มแล้วครับนี่ผักเคียงเฮานี่ใบกระดุนนะพี่น้อง กระดุนใบขิง นี่มันขายบ่ได้คือผักแก้วเนี่ยครับนี่ สุดยอดเลยนี่เขากับพวกก้อยกุ้งเลยนี่ นี่ครับ กินแซ่บๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ คนหิวเขาอืมบ่ได้กินเขาจักเทื่อ
สำพอแล้วมันเดาดินอะไรอะไร
อืม
โอ้นะการ
เอาอยู่บ่
พอแล้วมั้ง
สมแล้ว พอแล้วพอแล้ว รายการแล้ว
ว่ามันขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นไปได้ขี้ยิ้มยิ้ม้
เอ ย เอออย่างเอบ่
จัดจานมาเอง
เอาเอาเอา อุ้ยหย่อนเลยพี่น้องเอ้ย
นี่
ก้อยกุ้งครับสดๆครับนี่ของแท้ครับเด่นดงเดงดงเดงดงเดงอยู่คน เอา คน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ก็อยากนั่นเลยก้อยกุ้งครับ
กุ้งหาเอง
ผักเข้า
โอ้ภาษากุ้งมือ ไม่ได้ หากินสบายเลยภาษากุ้ง
เขาเอื่นยังครับนี่
ห่อ
ห่อบ่ว่าแม่นห้ำบ่
ห้ำก็ไปเกลือหมูตัวห้ำ
มันมันใบแล้วกินว่าอะไรเนี่ยเอามาห้ำเนี่ย
เออเออ
ฮะ
ลาวเบิดได้เลยนี่
แล้วเห็นมันงามแต่แซ่บกว่ามากเลยเหรอ
เออเออห่อดีนะว่าคุณ
มันใบกระเดี่ยงเนี่ยแต่ว่าบ่เคยกินหรอกว่าเอามันจะกินได้อยู่บ่จักใบมันปูบ่ได้แกบอก
เอ้ย
บ่ครับ
เอาอยู่บ่ใบมันปู แต่เก็บจะได้
จดจัด
ใบมันปูมีเด้
บ่บอกแพ้วแนะนำ หมดเหรอโอ้กัดเป็นตาแซ่บแต่บัดนี้
บ่แซ่บก็บ่กินมันเนาะ
เอาพี่น้องเอาเอาอืม เสร็จแล้วครับพี่น้องปี มาเด้อมาเด้อ อืม สดสดหวานครับ แซ่บ กระดุนบ่นี่ แม่กระดุน ปัดปาดจักหน่อย ต่อกันขนาดกับก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้งกับปิ้งปลาได้เพื่อนเนาะ น้ำทงน้ำทาเดี๋ยวโอ้ยครับ ปลากระดุนนี่ อืม
เอามันปู
อืม อีกใช่อีก
เที่ยวเนี่ยพุ่นน่ะ ได้หลายบ่ได้
เนาะนี่ว่า
คำตาเหลือกเลยเอาเอาเอานั่นนั่นนั่น
ดองนี่ก่อนดองนี่ก่อน
งั้นบ่
เอออันนั้นน้ำข้น
โอ้ยหยาบเม็ดเดี๋ยวบ่
เออ พยานเบ็ดอยู่เด้อ มาใส่เบ็ดด้วยครับพี่น้องนี่ โอ้
ข้าวไปไป
นวลเข้าไปแบบนี้
อืม
จบกันแท้คักมานี่
อืม บ่ตายหรอกคือตัวกันเนี่ย
ครับพี่น้องครับออกมายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับโอ้น้ำไหล ครับพี่น้อง เพิ่งเบ็ดหลังนี่ครับนี่โอ้ยถ่ายตอนเอาแต่ หลังมาติดเด้อพี่น้องเด้อนี่ คือว่าติดแน่นอนนี่ครับนี่พี่น้องมึงนู้นนี่ติดบ่ มีไปเด้เลยนี่เบ็ดข่อยนี่ ถอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อวิธีการเทศ ถอดก่อน ถอดเบ็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยๆไล่ขึ้นโอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ของแท้ครับพี่น้องของแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเห็ดแห้งบ่ได้รุดเด้เห็ดแห้ง นี่ครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอือ เกี่ยวอุ้มหลุมเลยนี่ จักปลายังครับโมโหครับ รอลุ่นครับพี่น้องครับ โอ้ย ดึงลงไปลึกเลยครับพี่น้องเอ้ยปลาช่อนครับโอ้ช่อนช่อนช่อน ช่อนครับพี่น้องช่อนช่อน ช่อนครับ นี่เอาแต่หยาขึ้นมาเด้อ พี่น้องเด้อ กอเข่าไปให้เกาเด้อเบ็ดน้องเพิ่นเด้อกอเข่าเด้อ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อยังไม่ได้ใส่เบ็ด เบ็ดเข่าเพิ่น บ่ให้ใส่เด้ หยาขึ้นมาเลยนี่พี่น้องเอ้ย นี่ แจ๋ว อือ หนึ่งแต้มครับพี่น้องเอ้ยแต้มแรกครับ ช่อนครับพี่น้องโอ้บ่ธรรมดาแล้วนี่ เอาล่ะ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง แต้มแรกครับ ของจริงครับพี่น้องนี่ ขออนุญาตใส่ของนะครับพี่น้อง โอ้คุณเด้อพี่น้องเครื่องเสียงทีมงาน <laughs> นี่ครับยามเบรกครับพี่น้อง เมื่อหลังนี่ครับพี่น้องเมื่อหลังนี่ครับ นี่นี่มีบเราครับนี่ เห็นว่ามีบเราคิดว่า ต้องชั่วแน่นอนเลยครับเบ็ดนี่เจ้านี่อีสานบ้านดอนนี่ไม่เคยพลาดครับขอแต่ให้กิน นั่นนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มีบ่มีแต้มบ่ โอ้ยมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดต้องถอดก่อนเด้อพี่นึกพี่น้องเทคนิคเด้อ ถอดเบ็ดแล้วก็ให้มันล่าวเอาเลย นี่ครับล่าหญ้าขึ้นครับพี่น้อง ปลามันได้เกี่ยวน้ำหญ้าเนาะพี่น้องเนาะน้ำหญ้าเก่านั่นครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยประมาณขีดกลัว ต้องขีดเอ้า อุ้ยพี่น้องตายแหละ ติดแป๊บเดียว มันเกี่ยวอย่างแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยตัวงามๆครับพี่น้องถือว่าได้อยู่เลยใส่นี่ โอเคอยู่ครับ นี่ครับประมาณสามขีด สามขีดได้ครับนี่ครับสองขีดสามขีด เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บกันครับนี่ ขั้วหนึ่งครับพี่น้องแบบนี้ โอเคครับ ครับพี่น้องครับสรุปผลงานเลยพี่น้องเด้อนี่ ของผู้ขาเลยนี่ <laughs> หยาบมากเมื่อกี้ครับนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เด้อสิได้หลายเป็นไดพี่น้องเอ้ยนี่ละ <laughs> ใส่เบ็ดเมื่อคืนนี่ครับคืนนี่ครับนี่พี่น้อง โอ้ยพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อได้สามแต้มครับพี่น้องสามแต้มโอ้ยมาอย่างน้องมันนี่ตกใจเบิด
The Bluetooth device is ready to pair.
<laughs> เครื่องเครื่องเสียงเลยพี่น้องเด้อมือนี่ คักขนาดอืม นี่ครับสามแต้มครับพี่น้อง <laughs> เอาพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเนาะโอ้ตัวนั้นมันกินเขาเลือกมันตายป่ะเดี๋ยวเบิ่ง เอา เราไปที่เราครับพี่น้อง อืม เอานี่ พ่อตัวเป็นเป็นบ่เต้นหรอก เอากระปูมาได้ใส่กระปูก็มี <laughs> ปู
มีสาธิตว่าไง
เนี่ยพี่น้อง มาตรฐานขนาดได้ทีมงาน คาราโอเกะผมในมือนี่
เหตุรักสายันเนาะ
ใช่เลยเมียกูไว้ไม่ไม่ง่าย
บอกเขา
<laughs> ตาโกจมแล้วครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเช่นเดียวพี่น้องเออ
อืม
ฝากเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่
กินกันไหมกิน ลงเรื่องสะพานของมือนะ
ไปกินน้องเรื่องไม่มองหาปลาดิกินน้องเรื่อง
กินแม่นจอกหู
อืมกินบรรยากาศน้องเรื่องกับอะไรไหม
บ่ได้ติด
<laughs>
มันเข้าบุรุษ
โอเคดิ